สวัสดีค่ะกกอกสเตชันยามค่ำค่ะ ถ่ายทำโดยแอดมินหนูนานะคะ เจ้าของช่องกกอกสเตชันคืออาจารย์ Thanyarat อยู่อเมริกาจ้า ตอนนี้เจอน้องน้ำมนต์นะคะ
อ๋อแล้วแต่แม่
ค่ะ รำให้ใครเอ่ยน้องเสือ
รำให้ช่อง YouTube เสือพาไป 55,000
โอ้โห
55,000แล้วเหรอ
ไม่ช่องน้องเสือน้องเสือเองนะคะ
แล้วก็รำให้กับเสือพามาด้วย
เสือพามาเป็นอะไรครับ
เสือพามาเปิดสร้างรายได้ใน1 เดือน
โอ้โห1 เดือนเปิดสร้างรายได้ได้
ครับ
สุดจัด
ก็เลยรำให้ทั้งเสือพามาแล้วก็เสือพาไป
อือหือ
<laughs>
เสือพาไป
พามาแล้วก็พาไปพาไปแล้วก็พามา
อนาคตก็จะมีช่องเสืออยู่แล้ว
เสือหลง
ไปแล้วก็เสือก็ไม่
เสือหลง
เสือหลงแล้วก็เสือรวย
เสือร้องไห้
เออเสือร้องไห้นั้นอร่อยเลยนะ
เสือร้องไห้อร่อยมาก
แจ่วได้ไหมครับ
พี่เจ้า
ตอนนี้ไปถึงอาหารแล้วนะคะ
ถึงอาหารแล้ว
ข้ามมาไปถึงอาหารเลยนะคะ
หัวเราะคิกๆกันเลย
อะไรแป๊บนึง
ยายพวงมาลัย
ของด้วยใช่ครับผม มาที่พีชนะครับ
มันน่าเป็น
ผลิตภัณฑ์
เด็กๆถือพวงมาลัยคนละหนึ่งพวงครับ ถือพวงมาลัยคนละหนึ่งพวงโอเค
ยงมิงนะโมนะครับ แล้วก็ VR
ไม่ใช่
ถือสวย
ไหว้ไหว้
ถือดีๆ
ล้านนี่นะคลิปนี้
ถือดีๆ
ไม่ได้แล้วคลิปนี้คลิปแสน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะชยชยปริจิตตคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนะโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชยชยปริจิตตคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนะโคอริยเมตไตรโยนะโมโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชยชยปริจิตตคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนะโคอริยเมตไตรโยโมติโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านายชลพลดวงเสนในนามช่อง YouTube เสือพาไปรำถวายปู่เนื่องในโอกาสที่ช่องเสือพาไปได้ 55,000 subscribe แล้วก็ช่องเสือพามานะเปิดสร้างรายได้ภายใน1 เดือนสาธุขอให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุ
ขอให้ได้แสน sub ไวๆนะ
รายได้นะคะภายใน1 เดือนนะคะเสือพามา
กับชื่อช่องนะคะ
เปิดช่อง1 เดือนแล้วก็
วางพวงมาลัยตรงนี้นะครับเด็กๆวางตรงนี้
แค่1 เดือนนะคะ
ชื่อช่องเขาแล้วนะคะ
เก่งมากนะเราทำเป็นปี2 ปี
โอ้ยเราทำ
แทบ
เรียงตามลำดับความสูงเลยทีนี้นะยืนเรียงตามลำดับความสูงครับ
ที่สุด
โอ้ยรุ่นเปิดเพลงก่อนไปรุ่นดูกล้องให้พี่ด้วยน้องพลอยเปิดเพลง
โอ้ใส่น้องพลอยด้วย คือคนเอาคนเล็กสุดบอกให้เปิดเพลงให้ด้วยแสดงว่าเขาเปิดเป็นอยู่ใช่ไหม
เสือพามา
เปิดเป็นอยู่
เปิดเพลงก็เป็นนะ
เรียงลำดับความรอเหรอคะ
เสือพาไปก็มาในรูปแบบ
เรียงลำดับอายุ
เรียงลำดับอายุ
เรียงลำดับอายุนะ
ค่ะ นี่นะคะเจ้าภาพนะคะน้องเสือค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองพระนา ช่วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมโนละแม่นโยวายบูชาโนเจ้าองค์ปู่ปาริจิตโนละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
พร้อมเพรียงกันดีมากเลย น้องพลอยน้องไอเดียน้องน้ำมนต์พี่เสือนะคะ
ให้บุญหนุนนำ
สี่ท่านด้วยกันค่ะ
สายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาโนละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารโนละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อที่ลำนอละแม่นลงไหว
สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขเนอละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นเป่ง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เสือพามา สร้างรายได้ภายใน ขอบคุณนะฮะ FC ทุกท่านนะฮะช่วยกันกดติดตามเสื้อพามาแล้วก็เสื้อพาไปนะครับผมขอบคุณครับ
แบบรอบเดียวนะคะ น้องๆจะกลับบ้านกันแล้ว รีบไปไหนเนาะน้องๆ รีบไปไหนเหรอ ไปกินหมูกระทะ โอ้โห ขอให้น้องเสือโชคดีนะคะ นี่พวงมาลัยสำหรับการไหว้นะคะธูปเทียนก็จุดแล้ว ขอองค์ปู่ยศวรรณนาคาและองค์ปู่ปาริกิตนาคาประทานพรให้น้องเสือด้วยจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้น้ำกดติดตามพร้อมเด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งพร้อมจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ต้มยำทำแกง
<laughs>